สโน่ค่ะทุกคนสโนลงโอ้เบิงจ้าก่อนน้อยมันลงบาหลายนะคะแบบมันนิดเดียวเองค่ะทุกคนเบิ่งละอองปิววอนไปทั่วเลยในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะคะนี่ดูอันนี้ก็จะหนังบ้านนะคะทุกคนดูสโนลงโอ้ย นี่เป็นโอมาแล้วค่ะทุกคนสโสนโสนอังกฤษเป็นละอองพ่อละลายนี่แหละจ้าลงมาแล้วก็ละลายหายไปเลยลจานี่กลายเป็นแบบลงมาแค่นี้โอ้โดนเสือ้อโดนเสือ้อมองเห็นจัดๆเลย เพลย์สโนว์เพลย์สโ n ว์คุณตาไบอกไม่เล่นสโนวตีว่าสโนโอ้พุทธะโอ้ลงหลยู่จ่าจะลงม้ากันละลายติดเกาะเสื้อเล็กน้อยนิดเดียวแค่นี้